มครับโอ้ยไปได้ไงเนี่ยน้ำท่วมทุ่งครับน้ำท่วมทุ่งสองศูนย์ครับสองศูนย์ ทีมที่สี่นำไปก่อนสองแต้มครับ
ตัวนี้เข้ามาเลยบ่ อยู่นี่บ่
ทำไมแจกแต้มกันอย่างนี้
ที่เข้ามาเลยนะครับผมเข้ามาเลยครับ
บัญชาการนะครับ
เอ่อรปภไม่ให้เข้านะครับ
อ๋อ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ให้อีกทีหนึ่งนะให้อีกที
มากิจกรรม LaborHAM
ของชลประทานนะครับนายก
ยก
Tango two seven เอส พี ที
ฮะ
เอ่ออันนี้เขาไม่
อ้าวต่อเลยต่อเลย ได้ครับได้ครับ เมื่อสักครู่ทีมที่สี่ได้สองแต้มนะครับ
ออกจากแยกไหนครับ แยกพวงมาลัยหรือเปล่า
แยกพวงมาลัยมาขวา
ใช่ครับใช่ครับอ่าแยกพวงมาลัยเลี้ยวขวามาประมาณสี่กิโล
เออประมาณเออ
เออ
ประมาณสี่กิโลเหรอ เดี๋ยวนะ เข้ามารู้สึกจะ
เอาเปลี่ยน
เลี้ยวขวา